ได้ยาก
ค่ะ
วันนี้สิ่งที่เรากำลังเห็นการเขย่าคือเก้าอี้พลังงานแล้วแหละนะคะทำไมเราถึงมองว่าเป็นเก้าอี้พลังงานมันเกี่ยวอะไรใช่ไหมคะแน่นอนว่าวันนี้ถ้าเรามองที่ตัวนักการเมืองโดยเฉพาะบุคคลที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีของกระทรวงพลังงาน
อืม คุณ พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค
ก็คือคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนะคะต้นเรื่องนี้ก็เริ่มกันมาตั้งแต่การไปร้องของนักร้องที่ชื่อว่าคุณสนธิยานะคะไปร้องประเด็นของคุณพีระพันธุ์ต้นเรื่องเริ่มมาจากตรงนี้ก่อนนะคะจากนั้นก็มีการผสมลงจากหลายฝ่ายแล้วก็ยังมีการเขย่าทาง ไอ โอ ซึ่ง ไอโอ
อืม
ที่มาจากเพจเพจการเมืองเพจหนึ่งที่พอคนไปเรียกว่าไปตามหาแหล่งที่มาของเพจนี้ก็จะรู้ว่าอ๋อเพจนี้เนี่ยมันเป็นเพจที่เคยเคลื่อนไหวในการเชียร์พลเอกประยุทธ์มาก่อนเป็นเพจที่เคยเคลื่อนไหวในการเชียร์พรรครวมไทยสร้างชาตินะคะเชียร์
อ๋อ แล้ววันนี้มาโจมตีเหรอ
การทำงานเออแต่วันนี้กลายเป็นว่ามาโจมตีคุณพีระพันธุ์
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นเพจที่หลายคนบอกว่าเชื่อมโยงกับนักการเมืองที่อยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาติเคยดำรงตำแหน่งสำคัญมาก่อนด้วยแต่ว่ามันมีช่วงเวลาหนึ่งที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยคุณพีระพันธุ์เองด้วย
อื
อ่าเป็นตำแหน่งในพรรครวมไทยสร้างชาติที่ถูกปลดโดยคุณพีระพันธุ์เองด้วยและเพจนี้แหละก็กลายเป็นเพจที่มาเป็น
ม
ไอ โอ หลักเลยนะในการที่มาเล่นเรื่องข้อมูลต่างๆที่พรั่งพรูออกมาในเบื้องหลังของการถือหุ้นของคุณพีระพันธุ์
โอ้โห
อืมนั่นแหละ
ค่ะก็ล่าสุดมีการไปถามทางกฤษฎีกาด้วยนะคะทางเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาคุณปกรณ์นิลประพันธ์เนี่ยว่าเรื่องนี้เป็นยังไง
ค่ะ
ที่ไปถามก็น่าจะเป็นเพราะว่าเวลาที่จะแต่งตั้งรัฐมนตรีสักคนหนึ่งเนี่ย
อืม
กฤษฎีกาก็จะมีส่วนร่วมนะในการให้คำปรึกษาเรื่องตรวจสอบคุณสมบัติอะไรต่างๆนะคะ
ใช่ กลายเป็นใบเบิกทางของนักการเมืองและใบปิดทางของนักการเมืองไปเลยนะกฤษฎีกา
<laughs> ซึ่งในครั้งนี้ก็คุณปกรณ์ก็มีความระมัดระวังในการตอบนะคะ ก็บอกว่าต้องดูรัฐธรรมนูญและกฎหมาย อย่างไรก็ตามเรื่องนี้อยู่ในชั้นไต่สวนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะ
อืม
ดังนั้นก็เลยไม่ควรที่จะตัวเองเนี่ยไม่ควรที่จะให้ความเห็นให้เกิดความวุ่นวาย เดี๋ยวสังคมจะเข้าใจอะไรไปไม่ตรงกันนะ
อืม
ก็ ก็เน้นว่ายังไงเดี๋ยวมันก็จะเป็นไปตามกฎหมายนั่นแหละ แต่ว่าตอบแทนไม่ได้นะ เพราะว่า อ่า ไม่รู้ข้อเท็จจริง แต่ข้อกฎหมายเขียนไว้ยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ดังนั้นโอเคเรื่องนี้อย่างน้อยตอนนี้เราทราบว่าอยู่ที่ปปช.แล้วนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีการไปยื่นอีกช่องทางหนึ่งนะ
อืม
คือคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะคะ ส่งคำร้องทางไปรษณีย์ถึงประธานกรรมการกกต.
อื
อันนี้ส่งถึงกกต.เนื่องจากว่า
ม ค่ะ
อืม คุณพีระพันธุ์ก็น่าจะ น่าจะเป็นสสด้วยนะคะ ก่อนที่จะ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะ
สสบัญชีรายชื่อ
ใช่ไหม เราก็
นะ
เราก็ค่อยเป็น อ่า รัฐมนตรีเนี่ย ก็เลยโอเค ไปเชื่อมโยงทางนั้น เพื่อที่จะให้กกต.ตรวจสอบว่ามีการกระทำที่ขัดรัฐธรรมนูญ
อืม
หรือไม่ประกอบกับกฎหมายเลือกตั้งอะไรต่างๆ เพราะว่าคุณสมบัติของรัฐมนตรีเนี่ย ก็คือมีข้อที่บอกว่าต้องไม่เป็นหุ้นส่วน หรือผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วน หรือบริษัทนะคะ
อืม
ก็ต้องคง อ่า เขาบอกว่าต้องไม่เป็นลูกจ้างของบุคคลใดด้วย อันนี้มาตรา หนึ่งแปดเจ็ด นะคะ ที่บอกว่ารัฐมนตรีต้องไม่เป็นผู้ถือหุ้น
ค่ะ
ในบริษัท โดยข้อเท็จจริงที่คุณเรืองไกรอ้างเนี่ย เขาบอกว่าคุณพีระพันธุ์เนี่ยยังมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นอยู่หลังจากดำรงตำแหน่งแล้ว อาจจะไม่ได้ถึงทุกวันนี้นะ
อืม
ตอนนี้คง คงไปหมดแล้ว แต่ว่าหลังจากดำรงตำแหน่งสักเดือนกว่าๆเนี่ย ก็มีการไปตรวจสอบบางบริษัท แล้วก็พบว่ายังมีชื่ออยู่นะคะเราอาจจะไม่ได้ไล่เรียงไปในรายละเอียดของบริษัทเนอะ
อืม
แต่เอาเป็นว่าโดยรูปการก็คือหลังดำรงตำแหน่งอ่ะ เขาก็จะมีเงื่อนเวลาให้ไปจัดการเรื่องพวกนี้อยู่ประมาณ
อืม
สามสิบ วันนะถ้าจำไม่ผิด
อือฮึอือฮึ
ของคุณพีระพันธุ์เนี่ยมันมีบางเคสที่มันเลย สามสิบ วันไป ก็เลยไม่เยอะ แต่ว่ามันก็เลย
อืม
อืม
มันก็ต้องอยู่ที่ว่ากฎกติกาเขายืดหยุ่นให้หรือเปล่า
กฎคงไม่ยืดหยุ่น <chuckles> แต่ว่า
อืมเขาก็ต้องเป๊ะๆแหละใช่ไหมล่ะ
ใช่ แต่จะต้องไปพิสูจน์ทางอื่น อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าบริษัทนั้นแบบไม่ได้ดำเนินกิจการแล้ว
อืม
มีการจดหยุดกิจการชั่วคราวอะไรเหล่านี้จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ชี้ให้เห็นถึงเจตนาได้หรือเปล่าว่าไม่ได้มีเจตนา
อืม
อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องข้อต่อสู้เนอะ
อืม
แต่ว่าโดยรูปการคือเป็นแบบนี้ แล้วก็มีบริษัทหนึ่งนะคะ พี่แป๋วที่ ที่เหมือนอย่างที่โบเดาวันก่อนว่าบางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นนานแล้วเราลืมอ่ะ มีบริษัทหนึ่งอ่ะคุณพีระพันธุ์อ่ะมีชื่อร่วมกับคุณแม่
อืม
แล้ว แล้วคุณแม่เนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้ว ก็คือ
ก็แสดงว่า
มีเอกสารของบริษัทที่แบบว่า อ่าที่ ที่ที่ระบุว่าเสียชีวิตแล้ว
อืม
แต่ว่าชื่อของคุณโสภาพันธ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ย ก็ยังมีค้างอยู่ในบริษัทในฐานะกรรมการเนี่ย
อืม
อยู่หลังจากที่มีการแจ้งเสียชีวิตไปแล้วเหมือนกัน
คือเสียชีวิตไปแล้วแต่ชื่อยังอยู่แต่ว่าเป็นการถือร่วมกับคุณพีระพันธุ์ด้วย
อ่า ใช
อย่างนั้นเหรอ่คะ
ใช่ อันนี้ก็คือเป็น
อืม
เป็น เป็นหนึ่งใน สามสี่ บริษัทที่มีประเด็นอยู่นะคะ
ทีนี้ถ้าคุณแม่เสียชีวิตก็ตกเป็นของคุณพีระพันธุ์
อืม คือ
หรือเปล่าคุณคุณ
อ๋อแต่คุณพีระพันธุ์ก็จดออกแล้วเหมือนกัน
ก็จดอ๋อโอเค
คือตอนนั้นเนี่ยบริษัทชื่อว่าระพีโสภาคนะคะ เขาบอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งหกแปด หนึ่งกุม หนึ่งพฤษภาหกแปด ก็คือ เมื่อต้นเดือนนี้เองอ่ะ ยังมีอยู่
อืมอืม
ยังมีกรรมการอยู่สองคน คือคุณพีระพันธุ์กับคุณโสภาพันธสาลีรัฐวิภาค
อืม
อืม อ่ะ อันนี้ตามข้อมูลของคุณเรืองไกรนะคะ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย ก็แปลว่าหนึ่งคืออาจจะแจ้งช้า สองคือระบบมันค้างหรือเปล่า
อืม มัน มันก็ต้องไปพิสูจน์กันนะในกระบวนการ
เออ
คือเรื่องนี้มันก็ต้องว่ากันไปนะคะแต่
ค่ะ
ก็อ่ะเป็นการยื่นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ
อืม
คุณสนธิยาเนี่ยไปยื่นช่องปปชใช่ไหมคะ ส่วนคุณเรืองไกรก็ไปยื่นช่องกกต.แต่ว่าคุณสนธิยาเห็นบอกว่าวันนี้ก็ไปยื่นไปยื่นกกต.เหมือนกัน
ใช่ ไปยื่นอีกช่องหนึ่งด้วย อ่ายื่นกกต
ใช
ให้ตรวจสอบการกระทำที่น่าจะฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญ
่ ค่ะ
และพรปว่าด้วยการเลือกตั้งปีหกหนึ่งก็คือน่าจะเป็นประเด็นเดียวกับคุณ
อืม ค่ะ
เรืองไกรนะคะอ่ะสรุปว่า
ก็ไปยื่นสมทบ
เป็นเรื่องข้อผิดพลาดทางเทคนิคถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ
คือ ใช่ เราก็ไม่รู้นะว่าเรื่องนี้
อืม
ไอ้ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเข้าข่ายในเรื่องของการที่จะไปทำให้ขาดคุณสมบัติหรือไม่สำหรับคุณพีระพันธุ์ แต่ว่าเชื่อว่าถ้าเรื่องนี้มีเจตนานะ มีเจตนาในการจะเขย่าหรือจะทำให้คุณพีระพันธุ์ที่จะต้องถูกดีดออกไปเนี่ย เราเชื่อว่าคนที่มีเจตนาเขาต้อง เขาต้องมั่นใจแล้ว ว่าถ้าปล่อยข้อมูลนี้ออกมา ก็จะต้องมีผลไม่มากก็น้อย หรือต้องหวังผลน่ะ
อืมอืม
มันคือมันเกินการปล่อยแบบนี้คงไม่ได้ปล่อยเพื่อที่จะแบบ
ค่ะค่ะ
ดิสเครดิตกันอย่างเดียวเออ
ว่านี่หวังผลจริงเลยหวังผลแบบเอาให้กระเด็นเลยอ่ะ
ใช่ใช่ อันนี้คือหวังผลแน่นอน
อืม
เพราะว่าจนณวันนี้แล้วเนี่ยคุณพีระพันธุ์เองก็ยังไม่ปรากฏตัวออกมา defense ตัวเองเลยนะ
แต่เห็นมีให้สัมภาษณ์สั้นๆนะว่าเหมือนกับผู้สื่อข่าวถามว่าเรื่องนี้เป็นยังไงกังวลใจไหมแล้วท่านก็ตอบว่าไม่คำเดียวแบบเนี้ย
ออกมาพูดมีคุณ อ่า อ่าไม่พูด แต่ว่าจะมีแต่คุณเอกนัฏที่ออกมาพูดเยอะหน่อย
อ่า อ๋อว่ายังไง
ก็ถูกสื่อถามเหมือนกัน เพราะว่าคุณเอกนัฏก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
แล้วก็เขามีการเรียกว่าพาดพิงถึงหัวหน้าพรรคตัวเอง แล้วก็เป็นผู้ที่ดำรงดำรงตำแหน่งสำคัญในโควต้าของพรรคด้วย
อืม
คุณเข่งก็มาพูดในในทำนองว่า คือวันนี้เนี่ยมันยังต้องไปพิสูจน์อีกนะว่าไอ้หลักฐานเรื่องการถือหุ้นนี้มันมาจากไหนอ่ะ
อืมอืมอืม
คุณคุณขิงตั้ง ตั้ง ตั้งมุมในเรื่องนี้นะ
อือหือ
ตั้งมุมว่าเอกสารหลักฐานที่ออกมาเผยแพร่ต่อสื่อเนี่ยที่เอามาร้องกันมาจะมาจากเพจไหนก็ตามเนี่ยต้องมาดูว่าเป็นเอกสารจริงไหมที่ว่าคุณพีระพันธุ์ถือหุ้นอ่าคุณเห็นก็ตั้งข้อสังเกตงี้เพราะว่าคุณพีระพันธุ์เองก็ยังไม่ได้ไม่ไม่ได้มาพูดอะไรแต่คำถามก็คือหลายคนก็ถามว่าแล้วทำไมเจ้าตัวถึงไม่พูดเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเอาตรงๆนะเวลาที่ตัวเองถูกพาดพิงในเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยยิ่งคุณปล่อยไว้นานคุณจะตั้งรับกันแบบนี้อย่างเดียวเหรอ
อือหือ ค่ะ โมคิดว่าด้วยความเป็นผู้พิพากษาเขาจะคิดว่าเก็บทุกอย่างไว้ในคดีอะค่ะ
อืม แล้วจะตอบทีเดียวกับ
เก็บทุกอย่างไว้ในคดีเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งก็ตั้งตัวไม่ได้เหมือนกัน
อ่า
คือคือคือน่าจะคิดไปถึงโหมดสู้คดีแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อืม แล้วก็คดีที่เทียบเคียงกับเคสนี้ได้อะก็คือแบบพวกคดีถือหุ้นบริษัทวีลักซ์ของคุณธนาธร
อืม
เอ่อตอนนั้นโบจำแบบจำผลของคดีไม่ได้แล้ว แต่ว่าตอนนั้นข้อต่อสู้ของเขาก็คือบริษัทมันไม่ได้ทำกิจการสิ่งพิมพ์เนี่ยมานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
อ่าแล้วก็มีคดีของคุณพิธา
ก็เหมือนของ
ที่เป็นการถือหุ้น ไอ ทีวี
ของคุณธนาธรตอนนั้นวีระก็เกี่ยวกับเรื่องของนิตยสารอะไรสักอย่างเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฟ้าเดียวกันอะไรเนี่ยแหละใช่ไหมใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะนิตยสาร สังคม
อ๋อ
อ่านิตยสารแบบไฮโซอะไรเงี้ย <chuckles> เออ
โอเคก็คือคือในในแง่ของการคุณยังมีหุ้นอยู่แล้วก็มาถอนหุ้นในช่วงเวลาที่มันเหลื่อมทับกันอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่นิตยสารนั้นน่ะ เอาต้องต้องขอโทษว่าแบบจำไม่ได้เนาะว่าตอนนั้นน่ะอะไรแต่ว่าเออใช่แต่ว่าประเด็นที่เขาใช้ต่อสู้ก็คือว่าไม่ได้ไม่ได้
เออเออเออไม่เป็นไร ค่ะ ถอน
กิจการเนี้ยไม่ได้ประกอบกิจการมานานแล้วไม่ได้พิมพ์หนังสือเล่มสุดท้ายเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเกิดขึ้นนานมากแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืม แต่เพียงแต่ว่าในทาง
แต่ตัวบริษัทมันอาจจะยังอยู่อ่า
ธุรกรรมยังอยู่เอ่อ
แล้วก
พฤตินัยยังอยู่แต่พฤติกรรมหยุดไปแล้ว
็ อ่านิตินัยยังอยู่แต่พฤตินัยอาจจะไม่อยู่แล้ว
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ของคุณพิธาเนี่ยคือหุ้น ไอ ที วี
อ่าฮะ
ตอนนั้นข้อต่อสู้ก็มีประมาณว่าเรื่องสัดส่วนของหุ้นที่มันเล็กน้อยมากจนกระทั่งอาจจะไม่สามารถไปมีส่วนในการบริหารอยู่แล้วเนาะสองก็คือตัว
อืม
ไอ ที วี เองเนี่ยก็ไม่ได้มีสถานะเป็นสื่อมานานแล้วอ่ะของคุณพิธาตอนนั้นเขาชนะนะคะอืมก็
อืม อืม อ่ะ
ก็ลองดูว่าอันเนี้ยจะยังไงแต่ว่าโดยรูปการมันก็เป็นประมาณนั้นนั่นแหละ
คือก็คิดได้นะก็คือถ้าเรามองในแง่ของคุณพีระพันธุ์เนาะความเป็นตัวตนของคุณพีระพันธุ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าอ่าหลายคนต้องบอกว่าท่านก็สายอีลีทน่ะเขาก็จะมองว่าความเป็นอำมาตย์จ๋าอะไรของเขาก็จะมีมองว่าเขาก็รอว่าอ่ะปปชเรียกมาเมื่อไหร่อ่ะเขาถึงจะไปชี้แจงทำไมเขาต้องออกมาชี้แจงกับพวกคุณเหล่านี้เขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ไงเขาอาจจะมองว่าผมไม่จำเป็นต้องออกมาพูดอะไรให้มันมากความในตอนเวลานี้แต่ถ้าเกิดว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างคุณไปร้องปปชแล้วปปชเรียกให้ไปให้ปากคำท่านก็คงจะไปตอนนั้นใช่ไหมคะเพียงแต่ว่า
อืม อืม <chuckles> ค่ะ พอพูดผ่านสื่อมันไม่จบค่ะแล้วมันจะทำให้เกิดข้อถกเถียงสมมุติว่าสมมตินะคะสมมุติคุณพีระพันธุ์บอกว่าบริษัทนี้มันไม่ได้ทำมานานแล้วแม่ผมก็เสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
คนก็จะมาพูดต่ออีกว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นอย่างง้นอย่างนี้ก็จะก็มันก็ส่วนหนึ่งก็ทำให้เป็นการชี้นำอ่าผู้ที่ต้องอยู่ในกระบวนการของคดีด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยอ่าพวกนี้เขาก็จะอยากอยากให้มันนิ่งที่สุดแต่ในทางคดีการเมืองเนี่ยไอ้การนิ่งที่สุดแล้วเก็บทุกอย่างไว้ในศาลเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้แล้วเป็นผลดีเสมอไปเช่นกันมันก็มีเคสที่แบบว่าเออพอคุณไม่อธิบายอ่ะพอเข้าถึงศาลปุ๊บ
อืมอืม อืมอืมนะ อืมก็ใช่ไง ความเชื่อไง
ศาลแล้วศาลก็สั่งปิดปากเลยว่าห้ามออกไปพูดข้างนอก
อืม อืม
อืม
ก็อ่ะก็เป็นผลพวงเนาะของเขาเรียกว่ามาตราที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของจริยธรรมของคนการเมืองนะประเด็นเรื่องนี้
ค่ะ อ่าอันนี้เป็นค่ะมาตราคุณสมบัติก็
ใช่ เป็นผลพวงของรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยแหละที่หลายคนก็มอง่ว่าก็น่าจับตามองว่าหลายคนมองว่าเอ๊ะไอ้ข้อนี้นี่กะว่าจะเอามาเล่นคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่วันนี้กลายเป็นว่าอ่ะมันก็โดนกันหมดเพราะฉะนั้นมันก็เป็นตัวเป็นเกมท้าทายเนาะของของมาตรานี้เหมือนกันนะว่าถ้าคุณจะเล่นคุณจะเล่นเฉพาะฝ่ายหรือเปล่าหรือว่าเล่นทุกฝ่ายยิ่งถ้าเล่นฝ่ายเดียวกันเนี่ยยิ่งขลังนะเอ
ใช
ใช่ไหมถ้าเห็นว่าออกมานี่ก็คือสกัดหมดอะ
เออคือ
ไม่ว่าใครขาดใคร ใครไม่ครบคุณสมบัติใครเข้าข่ายก็ต้อง
เออ ใช่
ก็ต้องตัดได้หมด
แต่ประเด็นนี้ดี คือรัฐธรรมนูญเนี้ยมันถูกออกแบบมาให้ ให้เป็นจุดตั้งต้นของนิติสงคราม
อืม
ได้เยอะมากๆ แล้วก็ใน
ใช่
ในแต่ละคดีเนี่ยสามารถที่จะออกซ้ายออกขวาได้หมด ใช่ไหมคะ คดี วีลักซ์ เองจริงๆจะออกซ้ายหรือขวาก็ได้เหมือนกัน
อืมอืม
คดีไอ ที วี ก็เช่นกัน เพราะว่าก่อนที่จะตัดสินเนี่ยก็ประเมินกันไปทั้งสองทาง เพราะว่า
อืม
ไม่ว่าจะบอกว่าผิดหรือจะบอกไม่ ไม่ผิดเนี่ยก็สามารถให้เหตุผลได้ทั้งสิ้น
อืมใช่
อ่าดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับ
คือสามารถตีความได้หมด
ใช่ ก็ขึ้นอยู่กับคนที่ถือดาบว่าเขาจะถือดาบแล้วเขาจะชี้ไปทางไหน ก็สามารถเขียนเหตุผลให้ได้
ใช่ ซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่จะชี้ขาดชะตาของนักการเมืองก็คือศาลฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยแหละใช่ไหมคะ เมื่อไปถึงชั้นนั้นแล้วจะชี้ยังไง
ใช่ หรือบางคดีก็อาจจะแบบศาลรัฐธรรมนูญ
นะคะ อืมก็แล้วแต่ไป
ค่ะอืม
ทีนี้อ่ะ
ค่ะ
ก็น่าทำให้อดคิดไม่ได้นะคะว่า รัฐธรรมนูญมาตรานี้นี่เป็นมาตราที่เหมือนก่อนเขียนนี่ตั้งสมมุติฐานว่านักการเมืองเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้
อ่า
นักการเมืองเลวอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าถึงต้องทำข้อนี้ขึ้นมา
ไม่ใช่แค่นั้นด้วย ตั้งหน้าคนไว้ด้วยว่าจะเอาเรื่องนี้ไว้ใช้กับใคร
เออใช่
ในยุคนั้นอ่ะใครอ่ะที่มีบริษัทเยอะสุด
เออ นะ ก็รู้กัน เหมือนขุดหลุมเอาไว้ วางกับดักเอาไว้อะ ใครเดินไม่ดีคุณก็ตกหลุมตกบ่อติดกับดักกันไป
ค่ะ อืม
นะคะ อ่ะก็ต้องรอดูนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณพีระพันธุ์เองจะต้องกระเด็นไปจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหรือไม่นะคะ
ค่ะ อืม
อ่ะ